สวัสดีครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการที่เรายิงแอด แล้วมันไม่ปังนะครับ หลายๆคนเนี่ยเขาสอนนะครับว่ายิงแอดยังไงให้ปัง ยิงแอดยังไงให้คนมาทักข้อความหาเยอะๆยิงแอดยังไงให้คนเห็นเยอะๆยิงแอดยังไงให้คน เข้ามาซื้อของเราเยอะๆนะครับ แต่วันเนี้ยผมจะพามาดูครับว่า ทำไมถึงยิงแอด แล้วคนมันไม่เยอะนะครับ เราจะเน้นแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับ ว่ายิงแอดแล้วทำไมคน ไม่มาซื้อของของเราเลย มาดูแต่ก็ไม่ซื้อมีแค่ดูอย่างเดียวข้อความก็ ไม่มา อะไรประมาณนี้ครับ เรามา มาจี้ตรงจุดตรงนี้เลยดีกว่าครับว่าทำไมเรายิงแอดถึงไม่ปังนะครับ ทุกคนเคยยิงแอดนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยยิงแอดนะครับอ่ะก็ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ การยิงแอดมันง่ายมากนะครับ ก็คือเราเลือกกลุ่มเป้าหมายครับ การยิงแอดผมบอกในที่นี้เลย มันไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับ ไม่มีเทคนิคเลย มีแต่การวิเคราะห์และการคาดคะเนนะครับ การยิงแอดเนี่ยเป็นการวิเคราะห์และคาดคะเน นะครับ ไม่ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายเลยนะครับ เราก็แค่ใช้เครื่องมือเดียวกันก็คือของตัว Facebook Ad นะครับ ก็เลือกกลุ่มเป้าหมายถูกไหมครับ ก็กดเลือกกลุ่มเป้ากลุ่มเป้าหมายเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นทั้งหมด อายุเท่าไหร่ ถูกไหมครับ จังหวัดอะไรประเทศอะไร นะครับ ทุกคนก็เคยผ่านการยิงแบบนี้หมดถูกไหมครับ แค่นี้เอง มันก็มีให้เราเลือกแค่นี้แล้วถามว่ามันจะมีเทคนิคอะไรอ่ะ นึกออกไหมครับ มันจะมีเทคนิคอะไรอื่นอีกอ่ะ ก็เขาให้เราเลือกแค่นี้เอง ถูกไหมเราเลือกก็เลือกแค่ เพศ อายุ ตำแหน่ง จังหวัด แค่นี้เอง แล้วเวลาการยิงเท่าไหร่ก็เลือกงบประมาณแค่นั้นเอง คุณมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน อ่ะ คุณจะยิงยิงไป จะยิงกี่บาทก็ว่ากันไปนะครับ มันก็มีแค่นี้เองนะครับ คราวนี้มาดูดีกว่าว่าทำไมเรายิงแล้วถึงไม่ปังนะครับ ต้องวิเคราะห์เป็นข้อๆไปนะครับ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือวิเคราะห์นะครับ ที่นักการตลาดเขาไม่เคยบอกเรานะครับ ตัววิเคราะห์ตัวนี้ชื่อว่า Google Trend นะครับ คราวนี้เราไปที่ Google Trend กันดีกว่านะครับ เว็บมาแล้วครับ มาที่ Google นะครับ เว็บ google dot com Search นะครับคำว่า Google Trend ครับ Google แล้วก็ T R E N D Trend นะครับ พอเข้ามาที่ Google นะครับ อ่า Trend ขึ้นมาครับ Trend Trend ก็คือความทันสมัยนั่นเองนะครับ ความทันสมัย ครับ มาดูเพื่ออะไรครับ ก็มาดูเพื่อวิเคราะห์ครับว่า ไอ้สินค้าที่เราจะขายเนี่ย มันยังมีคนต้องการซื้ออยู่หรือเปล่า นะครับ นี่คือข้อแรกเลยนะครับอ่ะที่ผมบอกข้อแรก เราต้องดูก่อนไอ้สินค้าที่เราจะขายเนี่ย มันยังมีคนซื้อหรือคนต้องการอยู่หรือเปล่า ไอ้ที่เรายิงยิงไปเนี่ย ก็คนมันไม่ได้นิยมซื้อแล้ว แล้วใครจะมาซื้ออ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ search ให้ดูนะครับ Google Trend มันคือการรวบรวมข้อมูลคนที่ search Google ทั้งโลกหรือประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ย ว่าเขา search ว่าอะไรบ้างแล้วก็เก็บเป็นสถิติเอาไว้นะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์กัน สมมุติว่าผม search คำว่าสเก็ตบอร์ดนะครับ เออทำเพจขายสเก็ตบอร์ด แล้วอยู่ดีมันขายไม่ค่อยดีเลยว่ะ ยิง ad ไปแม่งก็เท่าเดิมอ่ะ อ่ะ ดูสเก็ตบอร์ดกันเลยดีกว่า ก็ดูดีครับ ก็ดูกราฟดิ เนี่ย ก็ช่วงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมช่วงมีนาเห็นไหมกุมภามีนากำลังขึ้นเลย เพราะว่าคนกำลังฮิตอ่าเริ่มแล้วเริ่มเล่นแล้วอ่ะเริ่มเล่นแล้วอ่ะกุมภาเริ่มเล่นแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มีนาโอ้ peak สุดเลย คนหาซื้อกันอุตลุดอ่ะเล่นไถกันเต็มที่เลยนะไถอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะประมาณเดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งปุ๊บเห็นไหมเราเริ่มรู้แล้วเนี่ยปัจจุบันกระแสเริ่มตกถูกไหมครับ ลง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  จนลงมาถึงจุดที่แบบ มันน้อยมากเลยนะสิบสี่เนี่ยนะเต็มร้อยเนี่ยมีแค่สิบสี่นะวิเคราะห์อย่างแรกเลยทำไมเราขายของนั้นไม่ออกก็คือของนั้นมันไม่ได้ฮิตแล้ว ข้อแรกนะ ของนั้นมันไม่ฮิตแล้วนะมันเป็นแค่ของที่เล่นเฉพาะกลุ่ม ผมจะย้อนกลับไปดูห้าปีที่ผ่านมาสเก็ตบอร์ดห้าปีที่ผ่านมา มันก็ไม่ได้นิยมอะไรมากมายนึกออกไหมครับ มันเป็นกีฬาเล่นเฉพาะกลุ่ม ถูกไหมครับ พอมันมีโควิด ไม่รู้จะเล่นอะไรดี เล่นสเก็ตบอร์ดละกัน เห็นไหมดาราเล่นอะไรเล่นก็เลยเป็นกระแสก็เลยขึ้นมานะคนก็ซื้อของซื้อสเก็ตบอร์ดมาตุนกันตุนตุนตุนพอมันลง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 ปุ๊บ โอ้โห ของมันไม่ได้ฮิตมันตั้งแต่แรก ของมันเป็นกระแส เพราะฉะนั้นเนี่ย เราขายของกะตามกระแส กระแสมันยังไม่มา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะยิง ad อีก เราก็ต้องรอกระแสให้มันมาก่อนนะแล้วจะมันมาได้ยังไง แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ก็ดูที่ Google Trend นี่แหละ เพราะว่าคน search หา นี่คือข้อแรก โอเคไหมครับ ข้อแรกก็ของมันไม่ฮิตแล้ว แต่คุณเอามาขายยิง ad ยังไง มันก็ไม่มีใครซื้อนึกออกไหมครับ อาจจะมีคนซื้อแหละ มีคนถามแหละ แต่มันน้อยนะ ก็มันไม่นิยมแล้วครับ คราวนี้ผมไปข้อที่สองนะครับแวบกลับมาที่ข้อสองผมพูดต่อเนื่องเลยนะครับ แบบ non stop ไม่ cut scene อะไรกับวิดีโอเลยนะครับเราพูดกันเรื่อยต่อเนื่องเลย ประเด็นที่สองครับ ของอันนั้นน่ะ เรารู้ว่ามันนิยม เราเห็นใน Facebook โอ้ยคนนิยมเต็มเลย แต่ไอความนิยมนั้นน่ะ มันนิยมอะไรกันแน่ทำไมเรายิงแอดแล้วไม่มันไม่ปังนะครับ มาพามาวิเคราะห์อีกนะครับ มาที่นะครับ อ่า คราวนี้มาวิเคราะห์ตรงที่คำว่าหนึ่งปีกับการค้นหานะครับหนึ่งปีกับการค้นหา อันนี้ข้อที่สองแล้วนะครับ ข้อที่สองแล้ว ข้อสองคือมันฮิตมากเลยใน Facebook อ่ะ โอ้โห มีแต่คนแชร์ มีแต่คนเต็มหมด แล้วแต่ทำไมเรายิงแอดแล้วมันไม่มีคนซื้อวะ อ่า ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ คราวนี้ผมมาดูครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งปีกับการค้นหาของ Google Trend นะครับ เครื่องมือนี้ ดูครับ ขายอาหาร เราจะขายเบลนี่ ขายหมูแดดเดียว ขายขนมครก เห็นเขาขายกันเต็มเลยนะครับ เบลนี่เนี่ย แต่ทำไมไม่มีคนมาซื้อเราเลยวะ ทำไมมันไม่มีคนมาซื้อเราเลย ก็เพราะว่าอะไรครับ เห็นไหมใน Google เนี่ยเขาเทรนเขาบอกว่าสูตรเบลนี่มีคน search อันดับสองในสูตรอาหารเลย สูตรอาหารนะมีคน search อันดับสองเนี่ย แสดงว่าที่เขาแชร์แชร์กันนะในหน้าเฟซหรือใน TikTok ในอะไรพวกเนี้ยโซเชียลอ่ะ ไอ จี Twitter เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ซื้อนะ เขาอาจจะไม่ได้ซื้อ แต่เขาอาจจะทำกินเอง โอเคไหมครับ วิเคราะห์อย่างที่สองก็คือไอ้สินค้าที่เราจะขายเนี่ย มันอาจจะเป็นกระแสจริง แต่เขาอาจจะไม่ได้มาซื้อเรา เขาอาจจะทำกินเองก็ได้ โอเคไหมครับ เขาอาจจะทำกินเองก็ได้ เออ เข้าใจเนอะทำไมมันถึงยิงแล้วโอ้ยของมันเป็นกระแสแต่ไม่มีคนมาซื้อเราเลยวะ ก็เขาก็ทำกินเองอ่ะ ก็ทำเองได้นะ ก็ทำเองได้ นี่ก็คือตัววิเคราะห์อย่างที่สองนะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่ปัง ต่อมานะครับ มาวิเคราะห์อันที่สามกันนะครับ ว่าทำไมเราขายของแล้วมันไม่ปังนะครับ เพราะว่าเราขายของที่มันไม่มีความสม่ำเสมอในการซื้อขายครับ โอเคนะครับ ของที่เราจะซื้อขายเนี่ย ถ้าเราอยากจะขายให้มันได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีเนี่ย คิดไม่ออก เฮ้ย เราจะขายอะไรดีวะ ไปขายไอ้นั่น ยิงแอดก็ไม่ปัง ขายไอ้นั่นก็ไม่ปัง ขายไอ้นั่นก็ไม่มีใครซื้อ ไม่มีใครสนใจ มีคนแต่ถามนะ ขายก็ได้แหละ แต่ได้ยอดไม่ดี เพราะว่าสินค้าที่เราขายนั่นน่ะ ข้อที่สามครับ สินค้านั้นน่ะ มันไม่มีความสม่ำเสมอในการซื้อขาย อ่า ถามว่าแล้วเราจะดูยังไงอะว่าสินค้านั้นมีความสม่ำเสมอในการซื้อขายหรือไม่นะครับ ก็คลิกไปที่ Google Trend หน้าแรกก่อนนะครับ ดูกราฟครับ ดูกราฟ เราต้องวิเคราะห์กราฟครับ คุณคิดว่าสินค้าอะไรบ้างนะครับ ที่มันมีความสม่ำเสมอบ้างในการซื้อขายครับ ซื้อขายกันตลอดเลย บ้านรถที่ดินครับ ผมจะ search ให้ดูครับ รถมือสอง เห็นรถมือสองไหมครับ ไม่มีคำว่าตกเกินห้าสิบ เห็นไหมครับ อะไรที่มันเกินห้าสิบพุ่งขึ้นมาเนี่ย มันขายดีตลอดนะครับ สม่ำเสมอแน่นอนนะครับ ลองที่ฟังผมพูดเนี่ย ที่ผมพูดผมพูดเนี่ย ลองคิดดูครับว่ามันจริงไหมที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ไม่จริงก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ลงนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่มันหนักจริงๆนะครับ โควิด แล้วก็กลางปีด้วยนะครับ ตอนนี้แนวโน้มกำลังขึ้นเลยเห็นไหมครับ เห็นจุดไข่ปลาไข่ปลาไหมครับ แนวโน้มมันกำลังมา ถามว่าคุณหารถมาขายดีไหม หรือไปเป็นเซลล์ขายรถมือสองดีไหม บอกเลยว่ากำลังดีเลยนะ เศรษฐกิจน่ะมันกำลังมากำลังฟื้นนะครับ ไปดูบ้านมือสองบ้างครับ เห็นไหมครับ บ้านมือสองเนี่ย ผมว่าถ้าเราดูจากกราฟเนี่ย คน search หาเยอะครับ แต่มีช่วงหนึ่งที่ทิ่มลงเลยนะครับ เป็นช่วงเดียวกับพอดีกับรถมือสองเลยนะครับ ใกล้ๆกันแหละ ห่างกันประมาณเดือนหนึ่งเนอะเราเอามาเปรียบเทียบได้ครับ รถมือสองกับบ้านมือสอง นี่เห็นไหมครับ มาเปรียบเทียบกัน คนซื้อรถมือสองเยอะกว่า เพราะว่าอาจจะซื้อขายง่ายขายคล่องกว่าบ้านมือสองนะครับ บ้านมือสองมันแพงอ่ะเนอะ บ้านมันราคาเป็นล้านอ่ะ รถคันละแสนก็มีอ่ะเนอะ เพราะฉะนั้นมันขายง่ายกว่านะครับ อ่ะ ผมเอาแค่ ผมเอาใหม่นะครับ เอาแค่บ้านมือสองก่อนนะครับ โอเค เราจะคุยกันแบบลื่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องตัดคลิปนะครับ โอเค พูดกันสดๆเลย นี่เห็นไหมครับ บ้านมือสองผมว่าดีนะ เราก็ไปหาบ้านขายเป็นเซลล์ขายบ้านมือสองไปทำเพจโฆษณาแล้วกินค่าคอมมิชชั่นกินเปอร์เซ็นต์นะ มันอยู่ที่ความขยันนะ อยู่ที่ความขยัน โอเคนะครับ ผมก็วิเคราะห์เพียงแค่สามข้อแล้วกันนะครับ ให้ดูนะครับว่าทำไมเรายิง ad แล้วไม่ปัง เราขายของออนไลน์แล้วมันไม่ปัง มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมวิเคราะห์ให้ครบหมดถ้วนเลยนะครับ สามข้อ ผมว่าเพียงแค่สามข้อเนี้ย พวกคุณน่ะก็คงคิดได้แล้วครับว่าที่ผ่านมาล่ะ เราผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าใครอยากจะให้ผมวิเคราะห์อะไรหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยหาวิธีให้พวกคุณน่ะ ขายออนไลน์ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขายออนไลน์อ่ะถ้าคุณไม่พยายาม ถ้าคุณไม่ลองผิดลองถูก คุณแบบทำครั้งเดียวแล้วเลิก นะ มันไม่มีทางหรอกครับ การออนการขายออนไลน์เนี่ยคู่แข่งเยอะ ถ้าคุณไม่กระตือรือร้นไม่ทำตลอด บอกเลยสักวันหนึ่งคนที่เขาทำตลอดเนี่ยเขาก็แซงคุณไปอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาโอกาสหาการพลิกแพลงอะไรใหม่ๆตลอดเสมอนะครับ หาความรู้ใหม่ๆตลอด อย่าไปท้อนะครับ อย่าไปท้อ บางคนก็โอ้ไม่ทำแล้ว ขายไม่เห็นได้เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ไม่ถูกจุดนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตาม ของช่องให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ